สอนหนังสือไปทำรายการโทรทัศน์มักจะโดนคำถามว่าอาจารย์อายุเท่าไหร่ก็บอกได้เลยว่า เจ็ดสิบสาม แต่ยังทำงานได้อย่างเต็มที่ก็นี่แหละค่ะตัวเสริม Body Change ค่ะนอกจากจะเป็นถั่งเช่าสกัดแล้วเขายังมีตัวเสริมเป็นเห็ดอีกสี่อย่างค่ะ เห็ดหลินจือ เห็ดไมตาเกะ เห็ดยามาบุชิตาเกะ เห็ดชิตาเกะ บอกได้เลยนะคะว่าเป็นคนที่มีความสุขมาก เรารู้สึกว่าเรามีความสุขกับการทำงานค่ะสำหรับ Body Change ในตอนนี้นะคะ จากราคาปกติกล่องละ สองพันห้าร้อย บาท วันนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท พร้อมสิทธิพิเศษนะคะ ซื้อ หนึ่งแถมหนึ่งค่ะ Body Change สองกล่องจาก ห้าพัน บาท ลดเหลือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท โทรกันเข้ามาเลยนะคะที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 หรือไปที่ ไลน์ แอด ชื่อวี เก้าเก้าเก้า Body Change ถั่งเช่าสกัดผสมเห็ดสี่อย่าง